สวัสดีค่ะ ใบตองกินไปตามใจเรามาอีกแล้วค่ะ วันนี้ใบตองจะมาพาทุกคนทำ กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ ง่ายๆตามสไตล์ใบตองนะคะ อาหารพื้นๆอาหารบ้านๆไม่ต้องทำเลิศหรูค่ะทำให้ เราถูกปากเรานะคะ ของอร่อยจะไม่อร่อยอยู่ที่ถูกปากเราหรือเปล่านะคะ ทำง่ายๆตามสไตล์เรา เราจะไม่ทำตามสูตรค่ะ เราจะกินไปตามใจเรานะคะ เราจะทำไปตามใจเราค่ะ วุ้นเส้นนะคะ กุ้งค่ะ อันนี้เป็นสามเกลอนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชี ก็จะมีเห็ดหอมมีขิง มีรากตั้งโอค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรสนะคะ มีซีอิ๊วดำหวาน มีน้ำมันหอย มีน้ำตาลนิดนึง มีซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วอันนี้ต้นใบขึ้นช่ายนะคะ หรือว่าใบตั้งโอนะคะ อันนี้เป็นน้ำที่ใบตองได้ใช้ แช่เห็ดหอมนะคะ เราล้างเห็ดหอมให้สะอาดเลยค่ะ แล้วก็แช่เอาน้ำสะอาดนะคะ น้ำกินค่ะ เอาแช่เพื่อที่จะเอาน้ำไว้ทำน้ำซุปนะคะ เริ่มกันเลยไหมล่ะคะคุณนุเริ่มกันเลย เดี๋ยว ในขั้นตอนการทำเนี่ยนะคะ ก็ จะเป็นการ ใส่ซีอิ๊วดำหวานในเส้นก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้เส้นของเรามีสีสวยงามนะคะ เราจะไม่ใส่ไปในน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปในน้ำเนี่ย มันจะทำให้แบบว่ากุ้งหรือว่าอะไรเนี่ยดำหมดเลยค่ะ แต่เราจะคลุกเส้นนะคะ คลุกวุ้นเส้นของเราเนี่ย ให้เป็นสี ของซีอิ๊วดำหวานนะคะ มาเริ่มกันเลยจ้า เริ่มกันเลยนะจ๊ะ อุ้ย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 หกหก ใบตองใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ ชอบแบบดำมากดำน้อย เราคลุกเส้น กับ ซีอิ๊วดำหวานก่อนค่ะ ให้สีสวยงามก่อนนะคะ คลุกไปให้สีสวยเลยนะคะทุกคน ให้สีสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวใส่อีกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ความเข้มความไม่เข้มเนี่ยดูในจอจะขาวหน่อยนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วค่ะ ความเข้มความไม่เข้มแล้วแต่ทุกคนชอบเลยค่ะ แบบนี้นะคะ คลุกแล้วก็พักไว้เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำกันค่ะ มาปรุงน้ำกันค่ะ อันนี้ที่เป็นบอกว่าเป็นน้ำแช่เห็ดหอมนะคะ เสียดายความหอมของเห็ดหอม เราต้องเอาน้ำมันมาใช้นะคะ อันนี้เป็น สามเกลอค่ะ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะใจเย็นนะคะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ทุกคน สามเกลออย่าเพิ่งใส่นะคะ เราจะปรุงรสก่อนเพื่อที่เราจะได้ชิมได้ไง ใบตองนี่ทุกครั้งเลย ปรุงน้ำก่อนนะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวชิมนะคะ ชิมให้ได้รสชาติตามชอบของเรานะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไป ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ นิดหน่อยนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบอีกนั่นแหละทุกคนนะคะ แล้วแต่ความชอบของทุกคนเลย น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยใส่เยอะๆหอมดีแล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เดี๋ยวชิมค่ะ เดี๋ยวชิม ใส่เลยค่ะ คนให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้ว ชิมค่ะ ชิมให้ได้รสชาติตามใจของเรานะคะ เค็มหน่อยๆ หวานนิดๆนะคะ ไม่ต้องทำรสชาติเข้มข้นมากเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเราจะกินเล่นๆกันนะคะ ทีนี้พอได้รสชาติที่เราชอบแล้วใส่สามเกลอลงไปเลยค่ะ ที่ไม่ใส่ก่อนเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวตอนชิมไง <laughs> ชิมมันก็จะแบบว่าแปลกๆเนาะ แต่เราใส่ทีหลังอย่างนี้นะคะ เราปรุงเสร็จแล้ว เราชิมเสร็จแล้วเราก็ใส่สามเกลอลงไปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำหวานเลยนะคะ เพราะว่าซีอิ๊วดำหวานของเรา ใส่ไปในเส้นแล้วนะคะ อันนี้แค่เป็นน้ำของน้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำปรุง ก็จะออกสีได้สีพอประมาณนะคะ ทีนี้เราก็จะไปลงหม้อกันเลยค่ะ จะเอาส่วนนี้นะคะ ขิงรากของตั้งโอ แล้วก็เห็ดหอมเนี่ยไปรองด้านล่างนะคะ แล้วก็เอากุ้งวาง แล้วก็เอาวุ้นเส้นใส่ข้างบน แล้วก็จะราดด้วย น้ำนี่นะคะ ขั้นตอนก็แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดการกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนค่ะ มาเริ่มทำ กุ้งอบวุ้นเส้นกันค่ะ วันนี้ใบตองอบใน หม้อเทฟลอนนะคะ กระทะเทฟลอนค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ถ้าใครที่กินหมูสามชั้น ในขั้นตอนนี้เราหั่นหมูสามชั้นมาแล้วก็มาใส่ได้เลยนะคะ เจียวให้เกิดน้ำมันค่ะ แต่ว่าใบตองเนี่ยไม่กินหมูสามชั้นนะคะ ใบตองก็จะใส่น้ำมันพืชแทนค่ะ เป็นน้ำมันที่ทำจากอะไรนะเนี่ย น้ำมันอะไรนะ มีโอเมก้า3สำหรับผัดเนี่ยค่ะ <laughs> นะคะใบตองก็ใส่น้ำมันไป แล้วก็ อันนี้เนี่ยนี่คือสามเกลอนะคะ สามเกลอที่เราใส่ไปกับน้ำแล้วนะคะ อันนี้ส่วนหนึ่งเราจะมาผัดให้หอมนะคะ ผัดสามเกลอให้หอมเลยค่ะ ผัดสามเกลอให้หอมนะคะ แล้วก็จะใส่ขิงนะคะ ขิง เห็ดหอม รากของตั้งโอที่เราหั่นไว้เนี่ยนะคะ พอสามเกลอหอมขึ้นมาแล้วก็เอาส่วนนี้ไปผัดด้วยนะคะ นี่คือเห็ดหอมค่ะ นี่คือขิงนะคะ อันนี้รากใบตั้งโอค่ะ แล้วก็ผัดไปสักครู่หนึ่งค่ะ ให้ความหอมของทุกๆอย่างเนี่ยออกมานะคะ ผัดไปสักครู่หนึ่งนะคะ สักนาที2นาทีนะคะ ใบตองผัดไปประมาณ2นาทีนะคะ ได้กลิ่นทุกอย่างออกมาหอมหอมค่ะทุกคน ทีนี้ก็เบาไฟให้อ่อนๆก่อนนะคะ ให้ไฟอ่อนเลยค่ะ ให้ไฟอ่อนนะคะ แล้วตอนนี้เราจะเรียงกุ้งลงไปค่ะ เรียงกุ้งลงไปเลยนะคะ เรียงกุ้งของเราลงไปเลย กุ้งเนี่ยใบตองไม่ได้ปอกเปลือกนะคะใบตองผ่าข้างหลัง เอาไว้แกะตอนกิน ก็จะแบบได้อรรถรสน่ะ ใบตองเป็นคนแบบ <laughs> ไม่ชอบกินอะไรที่สบายสบายอะทุกคน อะไรพอได้แกะอะไรเงี้ยเนาะก็จะอร่อยนะคะ เหมือนกินไก่อะถ้าไม่มีกระดูกนะก็จะไม่อร่อยเลยนะคะ พอใส่กุ้งลงไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็ใส่วุ้นเส้นจ้ะ วุ้นเส้นใบตองใส่ถุงไว้เพื่อมันจะได้ไม่แห้งนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ ตอนนี้ใบตองเปิดไฟอ่อนอยู่นะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไป วุ้นเส้นที่คลุกซีอิ๊วดำหวานไว้นะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วทีนี้น้ำซอสนะคะ น้ำซอสที่เราปรุงไว้ราดลงไปเลยจ้า ราดลงไปเลยนะคะ โอเค คราวนี้ เร่งไฟขึ้นมาค่ะเป็นไฟกลางนะคะ เป็นไฟกลางพอดีพอดีนะคะ แล้วทีนี้ก็หา ฝา มาปิดอบไว้นะคะ ปิดฝาอบไว้ค่ะ แล้วก็สัก5 นาที หรือว่า7 นาทีอย่างเงี้ยค่ะพอเรา ได้ยินเสียงมันเดือดกุ๊ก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  เรามาเปิดดูนะคะ ใบตองใส่ไว้ประมาณ7 นาทีนะคะ อบไว้ประมาณ7 นาทีมาเปิดฝาดูกันค่ะ นี่ ทุกคนคะ เปิดฝาดูวุ้นเส้นสุกแล้ว กุ้งก็สุกแล้วนะคะ ดูว่าให้น้ำคลุกคลิกเหลืออย่างนี้นิดหน่อยนะคะเนี่ยค่ะให้เหลือน้ำก้นๆนะคะทีนี้ ใบตองก็ โอ้โห ใบตองก็จะ ปิดไฟนะคะปิดไฟเลย น้ำเหลือนิดเดียวนะคะเหลือคลุกคลิกตรงก้นหม้อนะคะพอปิดไฟแล้วนะคะ ก็จะใส่ผัก ตั้งโอลงไปค่ะ ใครชอบต้นหอมใส่ต้นหอมได้นะคะแต่ใบตองจะใส่แต่ตั้งโออย่างเดียวนะคะ อันนี้ปิดไฟแล้วนะปิดไฟแล้วนะคะทีนี้เราก็คนค่ะ คนนะคะ ให้น้ำเหลือคลุกคลิกข้างใต้แบบนี้นิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยววุ้นเส้นจะดูดเข้าไปอีกค่ะ เนี่ยค่ะคนให้ใบตั้งโอมันลงไปสลบหอมอบอยู่ด้านล่างเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเสร็จแล้วนะ จะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทำรสชาติให้อ่อนๆไว้นะคะ เราจะได้กินแบบกินเล่นๆได้ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะแล้วก็ พอเราคน ใบตั้งโอ เข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะทีนี้ก็จะปิดฝา อบไว้อีกสัก3 นาทีค่ะ ให้วุ้นเส้นเนี่ยเขาดูดน้ำเข้าไป อันนี้ปิดไฟแล้วนะคะปิดไฟใส่ผักลงไปแล้วก็อบไว้สักพักหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ง่ายๆใครก็ทำได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาชมคลิปของใบตองนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าสวัสดีค่ะ